ขั้นตอนลงทะเบียนคนละครึ่งรอบสาม ชิงสิทธิ์เงิน สามพัน บาท วิธีไม่ยุ่งยาก เปิดวิธีลงทะเบียนคนละครึ่งรอบสาม ฉบับเข้าใจง่าย เพื่อรับสิทธิ์เงินซื้อของ สามพัน บาท หรือวันละไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน โดยมีสิทธิ์จำกัดจำนวน วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้ถือเป็นวันแรกที่เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนรับสิทธิ์เงิน สามพัน บาท ผ่านโครงการคนละครึ่งรอบสาม เปิดให้ลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอทคอม ตั้งแต่ช่วงเวลา หกนาฬิกาที่ผ่านมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจระดับฐานราก สำหรับผู้ประกอบการรายย่อย โดยเฉพาะกลุ่มหาบเร่แผงลอยเพื่อให้มีรายได้จากการขายสินค้าเพิ่มขึ้น โดยภาครัฐร่วมจ่ายค่าอาหาร เครื่องดื่ม และสินค้าทั่วไปผ่านฝ่ายของผู้ซื้อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อวัน หรือไม่เกิน สามพัน บาทต่อคน ตลอดระยะเวลาโครงการ อย่างไรก็ตามมีประชาชนจำนวนมากที่ยังไม่สามารถลงทะเบียนได้เนื่องจากไม่ทราบขั้นตอน ทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ สรุปมาให้เข้าใจง่ายๆได้ดังนี้ วิธีลงทะเบียนคนละครึ่ง หนึ่ง เข้าสู่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอทคอม สอง คลิกคำว่า ลงทะเบียนรับสิทธิ์สำหรับประชาชน สาม เข้าสู่หน้าหลักเกณฑ์ เงื่อนไขและความยินยอมสำหรับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง สี่ จากนั้นให้คลิกเครื่องหมายถูกหน้าข้อความ ข้าพเจ้าได้อ่านและตกลงยินยอมตามรายละเอียดข้อตกลงและความยินยอมข้างต้น จากนั้นกดยืนยัน ห้า เข้าสู่หน้ากรอกข้อมูลเพื่อใช้ในการลงทะเบียนโดยใช้ข้อมูลดังต่อไปนี้ ชื่อ นามสกุล หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน รหัสหลังบัตรประชาชน วัน เดือน ปีเกิด เบอร์โทรศัพท์มือถือที่ติดต่อได้ อีเมล หก เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกคำว่าลงทะเบียน เจ็ด จากนั้นระบบจะให้กรอกเลข โอ ที พี ที่ส่งไปยังหมายเลขโทรศัพท์ที่ท่านลงทะเบียนไว้ โดยเป็นหมายเลข หก ตัว เมื่อกรอกเสร็จให้คลิกยืนยัน โอ ที พี แปด เสร็จแล้วจะขึ้นข้อความว่าระบบได้รับข้อมูลลงทะเบียนแล้ว โปรดรอ เอส เอ็ม เอส เพื่อยืนยันผลการลงทะเบียนภายใน สาม วัน แล้วคลิกคำว่าตกลง เป็นอันเสร็จการลงทะเบียน คนละครึ่งรอบสาม เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนรับสิทธิ์ใช้จ่ายเงินสูงสุดวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอทคอม เริ่มเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนคนละครึ่งรอบสาม เพื่อรับสิทธิ์เงิน สามพัน บาทแล้ว ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป โดยจำกัดสิทธิ์เพียง เจ็ดแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ราย นายพรชัย ธีระเวช ที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงิน สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะรองโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่ากระทรวงการคลังเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเพิ่มเติมอีกครั้ง ในวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน เจ็ดแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด สิทธิ์ โดยเป็นการรวบรวมสิทธิ์คงเหลือจากผู้ลงทะเบียนที่ไม่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ในรอบที่ผ่านมา ทั้งนี้ผู้ลงทะเบียนจะต้องไม่เคยได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งมาก่อน สำหรับการเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มเติมจำนวนกว่า เจ็ดแสน สิทธิ์ดังกล่าว เป็นการเปิดให้ลงทะเบียนเพื่อให้ครอบคลุมผู้เข้าร่วมโครงการตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ สิบ ล้านคน ทั้งนี้กระทรวงการคลังได้ขอความร่วมมือประชาชนและร้านค้าให้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขของโครงการ และอย่าหลงเชื่อการเชิญชวนของผู้ไม่หวังดีที่เสนอจะช่วยหาประโยชน์จากโครงการโดยไม่ได้ทำการซื้อขายสินค้าจริง ซึ่งที่ผ่านมากระทรวงการคลังได้มีการระงับสิทธิ์ร้านค้าที่มีพฤติกรรมเข้าข่ายกระทำผิดเงื่อนไขโครงการแล้ว อย่างไรก็ตามผู้ได้รับสิทธิ์และใช้สิทธิ์ตามโครงการคนละครึ่งรอบสามแล้วนั้น จะไม่สามารถเข้าร่วมมาตรการช็อปดีมีคืนได้ จึงขอให้พิจารณาเข้าร่วมโครงการ หรือมาตรการที่เหมาะสมกับการใช้จ่ายของท่านต่อไป ได้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสแรกแล้วใช้สิทธิ์เฟสสองต่อได้ไหม ที่นี่มีคำตอบ คนละครึ่งเฟสสองมาแน่หลังเฟสแรกปังมาก นายกรัฐมนตรีสั่งเดินหน้าต่อไม่หยุด พร้อมหาคำตอบที่นี่ ได้สิทธิ์เฟสแรกแล้ว ใช้สิทธิ์เฟสสองต่อได้ไหม ต้องทำอย่างไรบ้าง นายอนุชา บูรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักงานนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า พลตำรวจเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พอใจผลตอบรับจากประชาชนในโครงการคนละครึ่ง ซึ่งเป็นมาตรการกระตุ้นการบริโภคที่บรรลุเป้าหมายตามที่รัฐบาลตั้งใจไว้ เพื่อเพิ่มกำลังซื้อให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า พยุงเศรษฐกิจไทยผ่านการกระตุ้นการใช้จ่ายภายในประเทศ ช่วยเหลือกลุ่มผู้ค้ารายย่อย โดยเฉพาะหาบเร่แผงลอย ร้านโชห่วย ร้านขายอาหารและเครื่องดื่ม พ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดหรือตลาดนัดเป็นต้น นายอนุชากล่าวว่า นายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้กระทรวงการคลัง ศึกษาข้อมูลเพื่อพิจารณาความเป็นไปได้ในการเตรียมจัดทำโครงการคนละครึ่งเฟสสอง เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน เพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายและช่วยเหลือกลุ่มผู้ค้ารายย่อย อย่างต่อเนื่อง รวมถึงพิจารณาความเป็นไปได้ในการเพิ่มจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์และเพิ่มวงเงินการใช้จ่ายด้วย ทั้งนี้นอกจากจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้ว โครงการนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะช่วยให้ประชาชนได้เกิดการเรียนรู้การใช้แอปพลิเคชันทางการเงิน ทั้งในฝั่งของผู้ซื้อและผู้ขาย ซึ่งจะเป็นก้าวสำคัญในการเดินหน้าสู่สังคมไร้เงินสดของไทยในอนาคต อีกทั้งเป็นแนวทางสำคัญในการนำข้อมูลไปพัฒนาระบบ National E-commerce Platform ของประเทศไทยได้อีกด้วย ด้านนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าได้เตรียมเปิดโครงการคนละครึ่ง เพื่อกระตุ้นกำลังการใช้จ่ายในระยะที่สอง เฟสสอง ในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน หลังจากมาตรการในระยะแรกได้รับการตอบรับจากประชาชน มีผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ครบ สิบ ล้านคน หลังจากเปิดให้ลงทะเบียนรอบแรกเก็บตกเพิ่มเติม เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนอีก สองจุดห้า ล้านคน โครงการคนละครึ่งเฟสสอง จะเริ่มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการขยายเวลามาตรการออกไปจากเดิมสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ เพื่อกระตุ้นกำลังซื้อช่วงปีใหม่ ส่วนจะมีการเพิ่มสิทธิ์มากกว่า สิบ ล้านคน หรือเพิ่มวงเงินเพื่อนำไปใช้จ่ายมากกว่า สามพัน บาท หรือไม่จะต้องไปดูในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เพราะเกี่ยวข้องกับงบประมาณที่ใช้ แต่ยืนยันว่ารัฐบาลมีเงินเพียงพอ เพียงแต่ขอไปดูรายละเอียดอีกครั้ง คาดว่าสรุปได้ในเดือนธันวาคมนี้ สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสสอง จะใช้เงินในส่วนพระราชกำหนดพรก.เงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาท ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับฟื้นฟูผลกระทบโควิด สิบเก้า จำนวน สี่แสนล้านบาท ขณะนี้เหลือประมาณการที่นำมาใช้จ่ายได้เพียง สองแสนล้านบาท แต่จะต้องทำรายละเอียดเสนอสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ พิจารณารายละเอียดก่อน จากการสำรวจพบว่าประชาชนใช้จ่ายในโครงการถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และรัฐบาลสนับสนุน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากมีการซื้ออาหารที่ร้านค้าหาบเร่แผงลอยต่างๆ จำนวนมาก ขณะที่ร้านค้าลงทะเบียนก็มีจำนวนมาก นายกฤษดาจีนะวิจารณะ ปลัดกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าความคืบหน้ามาตรการคนละครึ่ง ระยะที่สองสำหรับผู้ที่ลงทะเบียน และได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งในเฟสแรกแล้วนั้น สามารถขอใช้สิทธิ์เฟสสองต่อได้เลย แต่มีเงื่อนไขคือ คนที่ได้รับสิทธิ์เฟสแรกต้องใช้จ่ายเงินที่ได้รับ สามพัน บาท ให้ครบภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากนั้นทางระบบจะมีปุ่มหรือข้อความให้ผู้ลงทะเบียนเฟสแรกยืนยัน จะเข้าร่วมมาตรการต่อหรือไม่ ถ้ากดยืนยันก็สามารถเข้าร่วมในส่วนของ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม เฟสสอง ได้ทันที ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนคนละครึ่งใหม่และได้รับสิทธิ์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม รอบสอง จะได้เฉพาะส่วนของโครงการในเฟสสองเท่านั้น ไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง สามพัน บาทในเฟสแรก ซึ่งคาดว่าทั้งหมดจะมีความชัดเจนในเดือนธันวาคมนี้ ทั้งเรื่องวงเงิน เรื่องจำนวนสิทธิ์ที่จะขยายเพิ่ม โดยจะต้องไปดูวงเงินงบประมาณที่ใช้ เบื้องต้นกระทรวงการคลังยืนยันว่ามีเม็ดเงินเพียงพอ ปลัดกระทรวงการคลังระบุอีกว่างบประมาณที่ใช้โครงการเฟสสองจะเป็นเงินในส่วนของพระราชกำหนดเงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาท ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า จำนวน สี่แสนล้านบาท ตอนนี้เหลือวงเงินที่นำมาใช้จ่ายประมาณ สองแสนล้านบาท โดยกระทรวงการคลังต้องทำรายละเอียดเสนอสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ เพื่อพิจารณารายละเอียดให้เรียบร้อยเสียก่อน